สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน สองทุ่มครึ่งแล้วก็ได้เวลาพบกับพี่ Wanwan ธีรดากิตติศิริประเสริฐกับรายการ The Imagination Storytelling คืนนี้พี่วานก็มีนิทานสนุกๆมาเล่าให้ฟังกันเช่นเคยค่ะ นิทานในวันนี้เป็นเรื่องราวของเจ้าลูกเป็ดน้อยตัวหนึ่งเจ้าเป็ดน้อยตัวนี้เกิดมาหน้าตาขี้เหร่ไม่เหมือนพี่น้องในฝูงใครๆก็ต่างพากันรังเกียจมัน น่าสงสารเจ้าเป็ดน้อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวของเจ้าเป็ดน้อยกันดีกว่า นิทานในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าลูกเป็ดขี้เหร่ เรามาฟังเรื่องราวของเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่กันดีกว่าค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า กาลครั้งหนึ่งที่ริมสระน้ำณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีแม่เป็ดตัวหนึ่งมันฟักไข่อยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งวันหนึ่งลูกเป็ดตัวน้อยๆก็เริ่มเจาะเปลือกไข่ออกมาดูโลกกว้างทีละตัวทีละตัวจนเกือบหมด แต่ยังเหลือไข่ใบใหญ่อีกหนึ่งฟองที่ไม่ยอมฟักออกมา แม่เป็ด จึงต้องนั่งกกไข่ใบนั้นต่อไป จนในที่สุดไข่ใบสุดท้ายก็แตกออก ลูกเป็ดตัวสุดท้ายโผล่ออกมาจากไข่ แม่เป็ดประหลาดใจมากพอลูกเป็ดตัวนี้ตัวโตผิดปกติ มันมีคอที่ยาวขนสีเทารูปร่างดูน่าเกลียดไม่เหมือนลูกๆตัวอื่นของมันที่ฟักออกมาก่อนหน้านี้ จนแม่เป็ดรู้สึกสงสัยในตัวลูกเป็ดตัวนี้มาก มันแอบคิดในใจว่าลูกเป็ดตัวนี้อาจจะไม่ใช่ลูกของมันก็เป็นได้ เช้าวันต่อมาแม่เป็ดพาลูกเป็ดน้อยๆออกไปว่ายน้ำที่สระเพื่อที่จะทดสอบว่าเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่ตัวใหญ่จะสามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ ลูกเป็ดทั้งหลายวิ่งแข่งกันลงไปลอยคออยู่ในน้ำ เจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เองก็วิ่งตามพี่ๆลงไปในน้ำเช่นกัน ลูกเป็ดทุกตัวรวมถึงเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่สามารถว่ายน้ำได้อย่างสวยงาม ลูกเป็ดขี้เหร่ไม่มีความสุขเลยเพราะลูกเป็ดตัวอื่นๆคอยรุมจิกรุมแกล้งมันอยู่ตัวเดียวแถมแม่เป็ดก็ไม่ค่อยจะสนใจมันด้วยคงเพราะมันมีรูปร่างหน้าตาแตกต่างจากเป็ดตัวอื่น วันหนึ่งลูกเป็ดขี้เหร่จึงได้ตัดสินใจที่จะหนีไป มันเดินทางไปจนถึงหนองน้ำใหญ่แห่งหนึ่งและอาศัยอยู่ที่นั่นตัวเดียวเป็นเวลาหลายวัน วันหนึ่งมีหมาล่าเนื้อตัวหนึ่งวิ่งผ่านมาพบเจ้าลูกเป็ดขี้เหร่เข้า เจ้าหมาล่าเนื้อหยุดจ้องดูลูกเป็ดอยู่ครู่หนึ่งแล้วมันก็วิ่งจากไป โหเอ้ย ฉันคงจะน่าเกลียดเอามากๆขนาดหมายังไม่อยากจะมองฉันเลย ลูกเป็ดขี้เหร่บ่นด้วยความน้อยใจ ลูกเป็ดขี้เหร่ตัดสินใจออกเดินทางออกจากหนองน้ำนี้ จนไปถึงกระท่อมหลังหนึ่ง เจ้าของบ้านเป็นหญิงชราเธอเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่งและแม่ไก่ตัวหนึ่งทุกวันแม่ไก่จะออกไข่ให้หญิงชราวันละ1 ฟอง หญิงชราเห็นลูกเป็ดขี้เหร่ก็คิดว่าถ้าเลี้ยงมันไว้อีกไม่นานมันก็คงจะออกไข่ให้เธอได้กินอีกวันละ1 ฟองหญิงชราจึงยอมให้ลูกเป็ดขี้เหร่อาศัยอยู่ในกระท่อมด้วย เธอเลี้ยงลูกเป็ดอยู่เสียนานแต่มันก็ไม่ยอมออกไข่ให้เธอสักที เจ้าลูกเป็ดอยู่ที่กระท่อมแห่งนี้มันทะเลาะกับแมวและไก่อยู่บ่อยๆ สุดท้ายมันจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านหญิงชราไป ขณะที่กำลังเดินออกจากบ้านหญิงชราลูกเป็ดขี้เหร่เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอเข้ากับสระน้ำแห่งหนึ่ง มันหยุดพัก ด้วยความเหนื่อยจากการเดินทางมันจึงเผลอหลับไป บังเอิญมีชาวนาใจดีคนหนึ่งมาพบเข้า เขาจึงได้พาลูกเป็ดขี้เหร่ไปอยู่บ้าน ลูกๆของชาวนาดีใจมากที่พ่อพาลูกเป็ดกลับมาบ้าน พวกเขาอยากจะเล่นกับลูกเป็ดจึงวิ่งไล่จับมัน เจ้าลูกเป็ดกลัวเด็กๆจึงบินขึ้นไปเกาะบนถังนมทำให้ถังนมตกลงมาหกกระจายเต็มพื้น เมียของชาวนาโกรธมากเธอขว้างของใส่มันเจ้าลูกเป็ดตกใจและกลัวยิ่งกว่าเดิมมันรีบวิ่งหนีออกจากทางประตูหลังและแอบไปซ่อนอยู่ที่พุ่มไม้ ลูกเป็ดขี้เหร่ได้หนีออกมาอยู่ที่ป่าละเมาะริมสระน้ำเป็นเวลานาน เดี๋ยวนี้ลูกเป็ดโตขึ้นกว่าเดิมมากมันมีปีกที่ใหญ่และแข็งแรงวันหนึ่งลูกเป็ดบินเที่ยวเล่นรอบๆสระน้ำมันเผอิญเหลือบไปเห็นนกสีขาว3 ตัวบินลงไปเล่นอยู่ในสระน้ำลูกเป็ดจึงนึกในใจว่าถ้าเราบินไปหานกแสนสวย3 ตัวนั้นในสระน้ำให้พวกนั้นจิกเราเสียก็คงจะดีกว่าอยู่ต่อไปโดยมีรูปร่างน่าเกลียดเช่นนี้ลูกเป็ดขี้เหร่นึกในใจ แล้วมันก็ก้มมองดูเงาของตัวเองในน้ำ แต่แล้วมันก็ต้องแปลกใจ เพราะเงาที่เห็นไม่ใช่ลูกเป็ดขนสีเทาน่าเกลียดอีกต่อไปแต่กลับกลายเป็นหงส์ขาวแสนสวย ต่อไปนี้เราไม่ได้เป็นลูกเป็ดขี้เหร่อีกแล้ว ฝูงหงส์ในสระลอยเข้ามาใกล้ๆและพากันทักทายลูกเป็ดขี้เหร่ พวกเด็กๆที่มาเดินเล่นริมสระน้ำต่างก็ร้องว่ามีหงส์แสนสวยมาใหม่อีกหนึ่งตัวแล้ว หงส์ตัวใหม่สวยที่สุดเลย แต่เจ้าหงส์ตัวใหม่ก็ไม่ได้ลำพองใจเลย มันนึกถึงตัวมันเมื่อครั้งยังเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ที่ใครๆต่างก็รังเกียจ ฝูงหงส์ขาวบินขึ้นจากสระน้ำ โดยมีหงส์ตัวใหม่บินเข้าฝูงไปด้วยอย่างมีความสุข จบแล้วนะคะ นิทานเรื่องลูกเป็ดขี้เหร่ ใครจะไปคิดว่าเจ้าลูกเป็ดขนสีเทาแสนขี้เหร่จะกลายเป็นหงส์ขาวแสนสวยไปได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถึงแม้คนเราจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราก็สามารถเลือกจะเป็นในสิ่งที่ดีได้ หากแต่เรารู้จักอดทน เรียนรู้ ต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาหาเรา รู้จักนำประสบการณ์ชีวิตเหล่านั้นมาพัฒนาตัวเอง แล้วสุดท้ายเสน่ห์ที่อยู่ภายในตัวเราก็จะค่อยๆปรากฏชัดเจนออกมา ดังเช่นลูกเป็ดขี้เหร่ที่เติบโตกลายเป็นหงส์ขาวแสนสวยนั่นเองค่ะ นิทานในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าน้องๆชอบนิทานของพี่วาน พี่วานก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ และมาฟังนิทานใหม่ๆกับพี่วานในวันเสาร์หน้า พบกันเวลา 20:30 นนะคะ คืนนี้พี่วานก็ขอให้น้องๆนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ